สวัสดีครับทุกคนสู่ Serdgame นะครับ วันนี้จะมาทำ deck Vanguard Gold Paladin หก หกร้อยห้าร้อยบาท อะไรสักอย่างนั่นแหละครับกันนะครับ ก็ในนี้จะทำไมถึงถามว่าเป็น หกร้อย บาทนะครับ นี่ก็จะมี G First Trial Deck นะครับ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ เยนที่นู่นนะครับ หรือประมาณ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ ร้อยห้าสิบคูณสอง ก็ สามร้อย สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็บล็อก บี ที ศูนย์หก ซึ่งที่นู่นราคา สองร้อย บาทนะครับ ก็ สามร้อยบวกสองร้อย ก็เท่ากับ ห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มี G Zone หนึ่งใบในนี้นะ ผมตีว่าร้อยหนึ่งเลยนะครับ ปัดขึ้นก็กลายเป็น หกร้อย บาทนะครับ ก็เป็น deck Gold Paladin หกร้อย บาทนะครับ สาย Gurguit Good นะครับ หรือสาย G นั่นเองนะครับ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวเริ่มของเราจะเป็น Knight of Early Morning Cruel นะครับ เอฟเฟกตัวนี้ก็คือ Unite G Break หนึ่ง เข้า soul เช็คสาม Superior Call ตัวนั้นบวก สองพัน นะครับ แล้วสับ deck นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอามาใช้คู่กับ Scourge Point นะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงตัว Scourge Point ที่หลังนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะครับ ก็จะเป็นตัวเข้า soul Superior Call ฟรีนะครับ ไม่เสียอะไรเลยนะ ซึ่งผมว่าเป็นการ์ดที่ดีสุดใน G First Trial Deck แล้วนะครับ ที่เป็นการ์ดใบใหม่นะ ใช่ ต่อไปก็จะเป็นเกรดสามนะครับ เราจะมี Gurguit Good หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ Gurguit Good สี่ใบนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวหลักของ deck เรานะครับ เป็น van ที่ Vanguard ที่เราควร ride มาไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นฐาน stride ของ Gold Paladin นะครับ ก็ตัวนี้ G Break สองนะครับ blast หนึ่ง soul หนึ่งเช็คสี่ Superior Guard นะครับ คือเช็คสี่ใบแล้วเอาหนึ่งใบมาการ์ดนะครับ ซึ่งใช้กับ พี จี ธรรมดาได้นะครับ แล้วเมื่อถูก stride blast หนึ่งเช็คสี่ Superior Call ตัวนั้นบวกสองพันนะครับ ก็ก็ถือถือว่าเป็นฐาน stride เป็นหนึ่งในฐาน stride ที่ดีที่สุดของ G ตอนนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกสเป็น Divinity Lancer นะ ถ้าผมจำชื่อถูกนะครับ Divinity Lancer Dragon นะครับ เป็น Backup Grade สามนะครับ แล้วเป็น rear ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อ Unite บวกสามพันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถ้าถูก boost ก็จะกลายเป็นคอลัมน์สองพันหนึ่งนะครับ หรือถ้าบังเอิญเป็น van ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น shield กลายเป็น van cross ride ได้นะครับ ก็คือ หมื่นสี่พัน นะครับ ถ้า Unite นะครับ Unite เนี่ยมันสำหรับ Unite นะครับ ผมลืมอธิบาย keyword Unite นะครับ Unite คือเมื่อมีการ์ดลง rear หรือลง Guardian Circle สองใบขึ้นไปนะครับ skill Unite จะทำงานนะครับ แม้ว่าถ้าเราใช้สองใบการ์ดการโจมตีก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นกลายเป็น van หมื่นสี่พันนะครับ ซึ่ง Aqua Force ก็จะร้องไห้เลยนะ <laughs> อุ้ยเชียของตก ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับการ์ดเทค บี ที ศูนย์หก นะครับเพลินอนะครับ เราใส่ใบเดียวนะ เพราะว่าผมเปิดได้ใบเดียวนะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ใส่ให้สนใจว่าผมเปิดได้อะไรบ้างใน บี ที ศูนย์หก นะครับ กลับไปดูวิดีโอ เปิด บี ที ศูนย์หก Rampage of Beast King นะครับ ซึ่งได้โกที่เอามาใช้ใน deck นี้ด้วยนะครับ เพรินอนะครับ ตัวนี้จะเป็นเป็นสายหลักที่สายหนึ่งในสายที่ใช้คู่ Gurguit นะครับ ตัวนี้ limit break สี่นะครับ ซึ่งอันนั้นไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับ limit break สี่เอา rear สองใบกลับใต้สุด deck แล้วเลือกสองใบบวกห้าพันนะครับ ใช่ แล้วก็การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกคือเมื่อถูก Superior Call ลงมาทิ้งหนึ่งเอาการ์ดใบนี้ลงช่อง van นะครับ ลงช่อง van นะไม่ใช่ superior ride นะครับ ถ้าเราใช้คู่กับแคมเบลนะครับเราซึ่งแคมเบลเมื่อ Superior Call ลงมาใบนั้นบวกสองพันหมายความว่าเมื่อตัวนี้ลงช่อง van นะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นแทนที่จะเป็น base หมื่นนะครับ ก็จะกลายเป็นหมื่นสองแทนนะครับ แล้ว effect limit break สี่จะดีในบางครั้งนะเผื่อ deck ใกล้หมดนะ แล้วต้องการแบบ van power สูงๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเกรดสองนะครับ เราจะมีตัวนี้นะครับ Invitation Liberator Clone นะครับ hit blast หนึ่งเข้า soul เช็คสาม Superior Call หนึ่งใบ แล้วที่เหลือกลับใต้สุด deck นะครับ ใช่ผมยังไม่รู้เลยว่าทำไมไม่เอาไปนั้นมา reprint นะ อาจจะเพราะมันติดชื่อ Liberator มั้ง ไม่เอฟเฟกเหมือนกันเลยแค่ art เปลี่ยนนะ ต่อไปก็จะเป็น Knight of New Sun Cautilus นะ ถ้าผมจำชื่อถูกนะ แต่มันชื่อ Cautilus นะครับ ใช่ เมื่อ Unite บวกสองพันนะครับ G break หนึ่ง Unite บวกสองบวกสามพันนี่หว่าบอกบอกผิดนะครับ ถ้าใช้ถ้าใช้คู่กับอีกตัวหนึ่งเกรดหนึ่งใน deck นี้นะครับ ก็จะกลายเป็นคอลัมน์สองพันหนึ่งได้ง่าย ๆ นะครับ ใช่ ตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเหมือนตัว G break ตีสองนะครับ แต่ว่ามันจะบวก สามพัน ใน turn ฝั่งตรงข้ามได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Lop Ear Shooter นะครับ การ์ดนี้จะเป็นการ์ดจาก บี ที ศูนย์หก นะครับอ๋อ บี ที ศูนย์เจ็ด นี่หว่า บี ที ศูนย์เจ็ด นะครับ ได้เป็นการ์ดจาก บี ที ศูนย์เจ็ด นะครับ เหมือนกับเพลีนอนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกก็คือเมื่อ Superior Call ลงมาทิ้งหนึ่งเช็คสาม Superior Call นะครับ ซึ่งจะใช้คู่กับ Scourge Point ก็จะกลายเป็นคอลัมน์บวกหมื่นนะครับ ก็ถ้าเราคลิกได้ของดีก็จะกลายเป็นคอลัมน์สองหมื่นหกได้ง่าย ๆ นะครับ แต่ว่าเราได้ใบเดียวนะ เพราะว่าเราเปิดมาใบเดียว เราเปิดมาได้ใบเดียวนะครับ ไม่งั้นเราคงใส่เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเปิดได้สักสี่ใบผมก็คงใส่สัก ถ้าเปิดได้สักสามใบผมก็ใส่สามนะ เปิดได้สี่ผมก็ใส่สามอยู่ดีแหละ ต่อไปจะเป็นวานิลาหมื่น van นะครับ วานิลาหมื่นเกรดสองนะครับ ตัวนี้ก็จะมาใช้คู่กับ เพราะว่าใน deck นี้มีตัวหกพันอยู่เกรดหนึ่งหกพันอยู่หลายตัวนะครับ ก็จะใช้กับตัวนี้นะครับ แล้วเผื่อ ride หลุดนะครับ เพราะว่าบางครั้ง ride หลุด ride หลุดมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันในชีวิตนะครับทำให้ผมใส่ตัวนี้เผื่อกันแอนเพื่อกัน Aqua Force เกรด rush และ Early Rush อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นเกรดหนึ่งนะครับ เรามี Strike Folder สี่ใบนะครับ ทิ้งแทน stride นะครับ เช็คลงมาเซอร์ทิ้งชูเกรดสามเซอร์เกอร์กิตนะครับ แล้วก็ทิ้งแทน stride นะครับ สั้นๆได้ใจความนะครับ เพราะว่า deck นี้เป็น deck G นะครับ เราต้อง stride ตลอดเวลานะครับ ก็ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะลูโน่ เมื่อตัวนี้ G break หนึ่ง เมื่อตัวนี้ boost monster พอง boost unit ที่ไม่ติด unite นะครับ ตัวนั้นบวก สองพัน นะครับ หมายว่าถ้าเราใช้คู่กับ คาติลุสนะครับ มันจะกลายเป็นคอลัมน์ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ใช่ ถ้าเราติด unite นะครับ ซึ่งน่าจะติดอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าถ้าใช้ถาดสไตรเกอร์กิจ เราก็ยังต้อง call อีก เราต้อง call อีกแค่หนึ่งใบเพื่อติด unite นะครับ ซึ่งเรามีล็อบเอชูเตอร์ด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อไปจะเป็นเกณฑ์หนึ่งนะครับ เรามีเกณฑ์หนึ่งก็เหมือนเดิมดีกว่า เรามีดินเดนหนึ่งใบนะครับ เมื่อลงเมื่อถูก special call ลงมา soul หนึ่งจั่วหนึ่งนะครับ ก็การ์ดใบนี้จะเป็นการ์ดที่ได้จาก บี ที ศูนย์เจ็ดอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ deck เราไม่ได้ใส่ draw สี่นะครับเลยเราใส่ดินเดนเข้ามาแทนนะครับ เพื่อ draw power นะครับ ดีกว่าได้ตัวอื่นนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นหมาน้อยผมไม่รู้ชื่อนะ คูเดสคาดึ คูเดกาว คูกาว ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เมื่อถูก call ลง rear นะครับเลือกหนึ่งใบบวกสองพันนะ เราจะมากันเพื่อเอามาสร้าง magic number ได้นะครับ พวกแบบขายอีกสองพัน สองหมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ call ตัวนี้ลงมาเลือกใบนั้นติดบวกสองพันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พี จี ธรรมดาสี่ใบนะครับ ซึ่งได้จาก First Trial Deck นะครับ ซึ่ง พี จี ธรรมดานี้ใช้คู่กับ Gurguit Gurguit G เบกสองได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเช็คสี่ได้ พี จี นะครับ แล้วก็นี่ทิ้งหนึ่งแล้วก็ พี จี ได้เลยนะครับ พี จี จะได้ deck นะครับ แต่ก็ยังแพ้ Justice ของ Dimension Police อยู่ดีนะครับ ต่อไปจะเป็น trigger นะครับ เราใส่ heal สี่นะครับ heal ของ First Trial Deck นะครับ คีสี่นะครับ Flame of Victory นะครับ เข้า soul บวก สามพัน นะครับ แล้วก็ stand สองกับ draw สองนะครับ สาเหตุที่ผมใส่ stand สองกับ draw สองนะครับ เพราะว่า เพราะว่า draw มันจะทำให้ deck เรา deck out เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราใส่ draw สี่เราจะ deck out เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ ซึ่ง Gold Paladin มันมีชื่อเสียงเรื่องในการ deck out อยู่แล้วนะครับ แล้ว stand ผมก็ใส่แถมผมก็ใส่ stand แทนนะครับ เพื่อเพื่อการโจมตีที่เยอะขึ้นนะครับ เพราะว่า Scourge Point จะทำให้แต่ละตัวสามารถบางครั้งตีได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โดยไม่ต้อง boost นะใบจะเป็น G Zone นะครับ เรามี เจ็ด ใบนะครับ เราจะเริ่มที่ Scourge Point Dragon นะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมบอกนะครับ เป็นบอส บอสของ deck นี้เลยนะครับ เมื่อมีการถูก Special Call ลงมา ตัวนั้นกับตัวตัวที่ Special Call กับตัวนี้บวก ห้าพัน นะครับ หมายความว่าถ้าเรา Special Call ทั้งคอลัมน์นะครับ คอลัมน์นั้นก็บวกหมื่นนะครับ ก็จะเป็น สองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วตัวนี้ก็บวกด้วยกลายตัวนี้ก็กลายเป็น สามหมื่นหกพัน นะครับ ก็ปั๊ม power ได้ดีนะ ผมเคยเห็นคนปั๊ม power ถึงประมาณเกือบแสนนะใบจะเป็นแคมเบลหนึ่งใบนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่า deck หกร้อยนะ เพราะว่าการ์ดใบนี้ได้จาก จี พี ที ศูนย์สามนะครับ เป็น rare นะ การ์ดใบนี้เมื่อ hit เมื่อ hit เช็คห้า Spirit Call นะครับ แล้วตัวที่ Spirit Call ลงมาบวก สองพัน นะครับ แล้วสับ deck เรามาใช้คู่กับเพลีนอร์นะครับ เพื่อเพิ่มการโจมตีนะครับ เพิ่ม drive check อะไรประมาณนี้นะครับ และเพลีนอร์ก็จะกลายเป็น หมื่นสองพัน ซึ่ง hit van ได้นะครับ ไปจะเป็น G เกรดสี่ใบใหม่นะครับ Stream Breed Dragon Ray Breed Dragon นะครับ ก็นี่จะเป็น G เกรดสี่ตัวใหม่จาก G First Trial Deck อะไรสักอย่างนี่แหละครับ G First Trial Deck นะครับ เมื่อ unite นะครับ แถวหน้าบวก สองพัน แล้วตัวนี้บวก ห้าพัน นะครับ ก็ยังไม่ค่อยดีมากใน deck นี้นะ เพราะว่า deck นี้ไม่มี Spirit Call Battle Phase เยอะนะครับ ยังไม่มีไอตัวรับ boost นะครับ จีเบงดึงรับ boost นะ ผมก็งงว่าทำไมใน deck นี้ไม่มีนะ ก็ตัวนี้ ก็ถ้าใช้กับตัวนั้นนะครับ เราจะได้เป็นแถวหน้า สองหมื่น ก็คือจะได้ magic number ตลอดนะครับ ก็ถ้าแบบ Spirit Call เก้าพัน ลงมาบวก สองพัน หมื่นหนึ่ง ก็ตุบตุบตีต่อได้อะไรประมาณนี้นะ ใช่ก็ดีมากนะครับ ก็ดีจะเป็น deck Gurguit Gurguit หกร้อยบาทนะครับ <laughs> ใช่นะครับ อย่าหวังว่าจะชนะใครด้วย deck นี้นะครับเผื่อใครอยากแบบลองว่า Gold Paladin เป็นยังไงนะครับ แล้วก็สร้างสร้าง deck ต่อจากนี้ได้ แบบจะต่อยอดจาก deck นี้ได้นะครับ เพราะว่าเรายังขาดของจากไอ้ จี บี ที ศูนย์สาม กับ จี บี ที ศูนย์เจ็ด ที่กำลังจะออกนะครับ ซึ่ง จี บี ที ศูนย์เจ็ด แต่ละใบห่วยทางนั้นเลยครับของโกตอนนี้นะ แต่เกรดสามก็น่าสนใจอยู่นะครับ แต่โอเค เราขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับ ก็ขอหนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่ง Gurgitgud นะครับ ใช่ แล้วขอลาไปก่อนนะครับ ก็บ๊ายบาย Get good bitch.